มุมมองผมเนี่ย KM อ่ะมันไม่ใช่เรื่องยาก มันก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Minute of Meeting WI คู่มือเนาะ ข้อมูลที่ใช้ประกอบการทำงานนะครับ รวบรวมไว้ให้เป็นแบบ เป็นหมวดหมู่เนาะแล้วก็ไปในที่ที่อยู่ในที่ที่ทุกคนเข้าถึงได้และรู้กันว่ามันอยู่ตรงนี้เนาะก็รวมเรียกว่ามันคือคลังประสบการณ์และการที่เราจะสร้างมันขึ้นมา ตรงนี้คิดว่าไม่ใช่ เรื่องยาก และ KM อ่ะมันก็คือไปจัดการ ให้มันอยู่เป็นหมวดเป็นหมู่อยู่ตรงไหน ให้เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ให้คนมาเขาเรียกแลกเปลี่ยนเนาะเอาความรู้ไปใช้เอาความรู้ใหม่เข้ามา มันก็เหมือนห้องสมุดนะครับ ก็คือตรงกลางนั่นเอง กระบวนการ KM เนี่ยมันก็คือการบริหารจัดการคลังประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนาะแต่การที่เราจะได้คลังประสบการณ์เนี่ยมันต้องเกิดจากพฤติกรรมคนของเรา ก็ประกอบด้วยเนี่ยการลงมือทำและสังเกตเนาะบันทึกแชร์และจัดเก็บ พอจังหวะแชร์และจัดเก็บเนี่ยคลังมันเริ่มเกิดแล้วเพราะเข้าไปจัดเก็บในคลังใช่ไหมครับ จากนั้นก็ดึงความรู้ที่เราได้แชร์ไปหรือว่าความรู้ของเพื่อนเนี่ยมาใช้ต่อ เราก็ไปลงมือทำใหม่นะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันเคยผิดพลาดมาแล้ว เราลงมือทำใหม่เนี่ย เนื่องจากว่าเราไปเรียนรู้จากคลังประสบการณ์แล้วเนาะอ๋อทำแบบนี้มันไม่ได้ผลเราอาจจะไปทำสิ่งใหม่ที่มันดีกว่าเดิม อันนี้ก็คร่าวๆเนาะแต่ว่าไฮไลท์ของมันเนี่ยคลังมันจะไม่เกิดเลยถ้าพฤติกรรมคนเนี่ยมันไม่เกิดตาม สี่เส้นเนี้ยก็คือลงมือทำและสังเกตบันทึกจัดเก็บและแชร์เนี่ยแล้วก็ศึกษาเรียนรู้นะครับ แต่เพื่อที่จะให้พฤติกรรมตรงนี้มันเกิดอ่ะเราต้องสร้างเขาเรียกอะไรสร้างระบบนิเวศสร้างสภาพแวดล้อมทำให้คนอ่ะรู้สึกปลอดภัยในการที่เขาจะแชร์เนาะไม่ใช่แชร์แล้วโดนตำหนิอะไรเงี้ยบรรยากาศในการทำงานเนี่ยมันก็ต้องเอื้อด้วยไม่งั้นพฤติกรรมเหล่านี้มันไม่เกิด พอพฤติกรรมเหล่านี้ไม่เกิดไอ้คลังประสบการณ์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเกิด